สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยหวยไทยสี่ห้าหก รอบนี้แอดมานำเสนอแนวทางของหวยล็อตนะคะ <coughs> งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ดูหน้าปกของล็อตรวบงวดนี้เลย เด่น ห้า สี่ เก้า ค่ะ ตรงนี้ ห้า ตัว ห้า ชูตัวตรงนี้มี ห้า ศูนย์ สี่ แปด เก้า ค่ะ อ่า ดูผลงานงวดที่แล้ว สามตัวจะติดที่หนึ่งตัวตลอดนะคะ ให้ สาม หก เก้า มาที่ เลขที่ออก ห้า ศูนย์ สาม ติดที่บนตลอดนะคะ ตรงเนี้ย ถ้าหลุดก็คือหลุดนะคะ ดูข้อมูลของแอดก่อน แอดเก็บข้อมูลย้อนหลัง สาม งวด ของหวยล็อต หวยล็อตงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนหกให้ ศูนย์ สอง แปด ออก เก้า ห้า สาม ตรงนี้หลุดนะคะ ถ้าลงล่างเราถือว่าหลุดนะ เพราะเราเน้นเอาที่บนเนาะ งวดวันที่ สิบหก เดือนหก หก เจ็ด ให้ ศูนย์ สี่ แปด ออก ห้า ศูนย์ สี่ เข้าทั้งศูนย์ทั้งสี่นะคะหวยล็อต งวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดให้ สาม หก เก้า ออก ห้า ศูนย์ สาม นะคะ เข้าที่สามนะคะอ่ะดูงวดนี้ ให้ ห้า สี่ เก้า เดี๋ยวจะจดไว้ให้ดูก่อน รอดูว่าจะออกอะไร โอเคค่ะ ประมาณนี้เลย มาดูข้อมูลงวดนี้กัน ข้างในปกงวดนี้ของหวยล็อตกัน กระดาษนี้ไม่ต้องไปสนใจมัน อ่าหน้าแรกเลยค่ะ หน้าแรกงวดนี้เด่นศูนย์ สี่ ห้า เก้า ค่ะ มี ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สอง ห้า สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม สี่ สาม ห้า สาม เก้า สาม ศูนย์ แปด สี่ แปด ห้า แปด เก้า แปด จ้า แคปไปดูได้ค่ะ งวดที่แล้วหน้าปกตรงนี้ก็ไม่เข้านะคะ เด่นบนนะคะ ฝั่งนี้อีกข้างหนึ่งคือเด่นล่างของเขานะ อ่า ประมาณนี้เลยค่ะ มาหน้านี้ค่ะ สิบหก กรกฎาคม ชัดเจน ข้อมูลให้เด่นที่ศูนย์กับห้านะคะ ถ้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ห้า เจ็ด ห้า ค่ะ สามตัวตรงนี้ หก เก้า เก้า หก ศูนย์ เก้า หก ห้า ค่ะ อ่า งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะคะ ข้อมูลสลากกินแบ่ง อืม ของเก่างวดที่แล้วตรงนี้ไม่เข้าค่ะ หน้านี้เจาะเลข เจาะเลขมีศูนย์ สี่ ห้าเด่นสี่กับห้านะคะ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า เก้าค่ะ เลขท้ายสองตัวนะคะเด่นให้สามกับเก้าค่ะ สาม สี่ สาม ห้า สาม แปด สาม เก้า เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ดเลยค่ะ เจาะเลข งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะคะ หน้านี้ค่ะ ต่อไปหนุ่มหวยล็อตฝั่งนี้ แปดกับเก้าค่ะเก้าแปดสอง สี่เก้าหนึ่งจ้า สองตัวก็จะมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่เลยจ้า อ่างวดที่แล้วออกศูนย์สามให้สามศูนย์นะคะตรงนี้โอเคนะคะ อาจารย์สมบูรณ์ค่ะงวดนี้ค่ะ ให้เด่นที่ห้านะคะ สี่ ต้องมาหนึ่งตัวสี่กับห้านะคะอ่า ประมาณนี้เลยค่ะ งวดที่แล้วให้เด่นที่หกกับเก้าไม่เข้านะคะไปติดที่ล่างนะ เก้าติดที่ล่าง ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ข้อมูลสลากกินแบ่ง ชุดสามตัวนะคะมีแปดสองศูนย์ แปดสองสี่ เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สามค่ะประมาณนี้เลยค่ะ งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ ประมาณนี้เลย วัดดวงงวดนี้ค่ะ วัดดวงงวดนี้ดีมากที่ห้านะคะให้ห้ากับเก้านะคะดีมากห้านะคะ มีห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสามเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามค่ะ สามตัวงวดนี้แปดห้าหนึ่งแปดเก้าหนึ่งเลยค่ะ วัดดวงงวดที่แล้วค่ะ งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะคะอ่า อาจารย์ปรเมศเลยค่ะ อาจารย์ปรเมศงวดนี้ค่ะ งวดนี้ให้ศูนย์กับแปดนะคะมีสามศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์แปดสองแปดสี่แปดเก้าค่ะสามตัวเก้าห้าศูนย์เก้าแปดสองเลยค่ะ งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ หน้านี้ค่ะ อาจารย์สมบุญอาจารย์เอกลาภ อ่าต้องมาหนึ่งตัวห้ากับเก้าค่ะ ล่างสุดสลามขาวกับสมทรงค่ะ ต้องมาหนึ่งตัวหนึ่งกับแปดนะคะ ดูข้อมูลงวดที่แล้วก่อน ข้างบนสามกับเก้ามาสามนะคะ ข้างล่างก็สามกับสองชนกันที่สามตัวเดียวมาสาม มาติดที่สามบนศูนย์สาม งวดนี้ไม่ชนกันนะคะ ดูข้อมูลฝั่งนี้ค่ะ บนดิน สองห้าแปด ห้ากับแปดนะคะมีห้าสองห้าเก้าแปดสองแปดเก้า สามตัวห้าสี่เจ็ดสี่แปดเก้าค่ะ ข้อมูลเก่าหน้านี้ไม่เข้าค่ะอ่า โอเค อ่าที่เด็ดหวยล็อตท้ายปกเลยค่ะ หวยล็อตสองสี่ห้าแปดเก้าค่ะเด่นที่แปดกับเก้านะคะ ประมาณนี้เลยค่ะแคปไปดูได้ค่ะ อ่างวดที่แล้ว มีตัวเลขสามศูนย์ติดมาออกศูนย์สามนะคะหน้านี้อ่า ต่อไปข้อมูลรางวัลเลขท้ายสองตัว ล่างงวดประจำวันนี้ของหวยล็อตค่ะ อ่าตอนนี้เลยเด่นมีศูนย์ หนึ่ง สอง เก้าค่ะ มีศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด สอง แปด เก้า สาม เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า แปด ประมาณนี้เลยค่ะแคปไปดูได้ค่ะ งวดที่แล้วไม่เข้าค่ะอ๋อ ออกแปดเก้าก็ให้เก้าแปดให้กลับตัวนะคะงวดที่แล้ว ติดที่สองตัวล่างด้วยอ่ะ โอเคค่ะงวดนี้ถ้าแปดมาถ้าเราเล็งแปด ก็นี่เลย สี่ชุด ท้ายปกหนุ่มหวยล็อตงวดนี้ค่ะอืม สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ